สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ staygrean Minecraft นะคะ วันนี้อยู่กับ BAliceY ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำระบบ Lottery ของเซิร์ฟ รู้สึกช่วงนี้ระบบไปเยอะแยะเลย อ่า ระบบ Lottery นะคะ ไปแรกป้ายแรกเลย เป็น ป้าย หนึ่งพัน เอส จี นะคะ ครั้งต่อครั้งเนี่ยซื้อได้สิบใบ ใบละ หนึ่งพัน เอส จี มีผู้ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ player ทุกคนนะคะที่ลงไป มีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่ลงไป ส่วนป้ายที่สองนะคะ ใบละ หนึ่งหมื่น จำกัดสิทธิ์คนละ หนึ่ง สิบใบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นผู้เล่นที่ได้ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้เงินไป แต่ เงินไม่ได้หายไปไหนนะคะ จะไปทบยอดเล่นในครั้งต่อไปใน Lottery รอบที่สอง ซึ่งหมายความว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ได้เงินจำนวนนั้นไป คนรอบต่อไปที่มาลงเล่น จะมีสิทธิ์ได้เงินเพิ่มขึ้นจากรอบที่แล้วด้วย ส่วนป้ายสุดท้ายนะคะ จะเป็นป้าย หนึ่งแสน ก็เหมือนป้ายแรกเลย แต่แค่เพิ่มราคาเป็น หนึ่งแสน จำกัดสิทธิ์คนละสิบใบเหมือนเดิม การใช้งานนะคะ การใช้งานกดซื้อก็คือคลิกซ้ายไปที่ป้ายนะคะ คลิกซ้ายไปที่ป้ายจะมี ข้อความขึ้นมาในช่องแชทของเรานะคะว่า Lottery เอส จี Lottery คือเมื่อเรากดคลิกซ้ายไปแล้วให้เราใส่จำนวนในช่องแชทว่าเราต้องการซื้อกี่ใบ อ่าอย่างเช่นคลิกซ้ายแล้วต้องการซื้อสองใบแล้วก็กด enter คีย์เลขสองเข้าไปแล้วก็ enter เราก็จะทำการซื้อ Lottery ไปทั้งหมดสองใบนะคะ อ่า ช่องอ่าบรรทัดแรกนะคะตัวหนังสือสีเขียวหมายถึงว่า Lottery กำลังเปิดใช้งาน คือกำลังทำการ เล่น Lottery อยู่ ส่วนบรรทัดที่สามค่ะที่เป็นเวลาที่เคลื่อนที่นะคะ คือ เวลาทั้งหมดในรอบนี้ที่เหลือ คือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองนาทีสี่สิบวิ ในการจบรอบนี้ ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่ทุกคนลงขณะนี้ตอนนี้มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย เอส จี ในการร่วมเล่นตอนนี้นะคะ ถ้าหากป้ายเป็นสีเหลืองหมายถึงว่ากำลังรอดำเนินการเริ่มในครั้งต่อไป ยังไม่สามารถซื้อได้ ส่วนถ้าป้ายเป็นสีแดงหมายถึงว่าช่วงเวลานั้น Lottery ปิดการให้เล่นนะคะ เหมือนปิดตลาดให้เล่นเป็นช่วงเวลา ก็สำหรับใครถ้าสนใจก็มาร่วมเล่นได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท staygrean ดอท คอม นะคะ มาคุยได้มาถามได้ที่ Talk Talk The staygrean นะคะ อ่า วันนี้ก็ ขอดินทาโอเคซิตี้แป๊บนึง วางบล็อกล่องหนไม่ให้ออก <laughs> โอเค บ๊ายบาย